ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิงมันอายุ สอง เดือนค่ะ อ่า เป็นมันที่กบเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้จะมาเที่ยวเบิงไร่มันเนาะ เป็นจั่งใด สวยงามบ่ เป็นที่พอใจบ่นะคะ ก็ปรากฏว่า โอ้ย มันงามค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกดี เขาก็จะได้กินอาหารที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แน่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันของเฮานี่ อ่า ฟังทางนี้ สอง เดือนค่ะ กบเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นยังต้นน้อยๆอยู่เลยนะคะ มาตอนนี้มาเบิ่ง โอ้ย ต้นงามแล้ว ต้นใหญ่แล้ว แต่ว่ายอดใหญ่ใบงามคักค่ะ จักสิเป็นจั่งใด อ่า กบตอนนั้นใส่ปุ๋ยแค่สองกระสอบค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากใส่หลาย เพราะว่าดินแปลงนี้ปกติแล้ว อ่า เป็นดินที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ตั้งแต่ปีก่อน ก็มาเบิ่งปรากฏว่ามันงามเนาะ มื้อนี้ก็มารมควันอีกค่ะพี่น้อง มาเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แล้วก็จะมาเบิ่งสภาพดินนะคะ เอา เอาผิวนะคะ เอาหน้าดินนะคะ ไปตรวจเบิ่งว่ามันเป็นกรดเป็นเบสมีความเหมาะสมบ่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ โดยปกติแล้ว อ่า พืชของเฮาเนี่ย มันสำปะหลังหรือพืชโดยทั่วไปจะสามารถขึ้นได้นะคะ ในสภาพดินที่มีความเป็นกรด เป็นเบส ซึ่งพอดีนะคะ ประมาณอยู่ ห้าจุดศูนย์ ถึง แปดจุดศูนย์ นะคะ แต่สำหรับมันสำปะหลังเฮาเนี่ย เขาจะมักดีที่สุดก็คือ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ ก็แสดงว่า อ่า ระดับความเป็นกรดเป็นเบสยังโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ตรวจสอบนะคะ ระดับผิวดินค่ะ ประมาณ หกจุดกว่าๆก็โอเคอยู่ค่ะ นอกจากเราจะเบิ่งว่า อ่า เป็นจั่งใดแล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยบ้านเราปลูกไว้ทุกที่ทุกทางเลย แล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดีเขาก็ชอบเนาะ อ่า มื้อนี้จะมาเอาต้นกล้วยค่ะพี่น้อง บ่แม่นเอาหน่อกล้วยมาเฮ็ดเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยเด้ มื้อนี้เอาใส่ต้นกล้วยเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นต้นกล้วยที่เราตัดเครือเขาทิ้งแล้ว จะมีลำกล้วย จะเป็นส่วนของใบของก้านของอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย พี่น้องหลายคนอาจจะสังเกตว่า อ่า ส่วนของกล้วยบ่ว่ามันจะ จะเน่าหรือจะ จะ จะอยู่กับดินในสภาพแบบใด เวลาเขาเน่าเปื่อยสลายผุพังไปเนี่ย ดินบริเวณนั้นมันจะมีความ อ่ นุ่มขึ้นค่ะ มีความสภาพจากที่แข็งๆเนี่ยจะมีความนุ่มจากดินเหนียวกะเพิ่มปริมาณธาตุอาหารลงไปกลายเป็นดินร่วนขึ้นมาค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันจะโอเคกับ อ่า พื้นดินที่สภาพบ่ค่อยโอเคค่ะ รวมถึงประโยชน์จากต้นกล้วยเนาะ โดยปกติแล้วนะคะ บ่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่มันเสียมันมีกลิ่นเหม็นจั่งซี้ อ่า ไทบ้านเราเพิ่นก็มักเอาต้นกล้วยเนี่ยทิ้งลงไปในน้ำเลยค่ะ ก็เฮ็ดให้น้ำมัน อ่า ใสขึ้นมาแล้วก็ลดกลิ่นเหม็นนั้นได้ เช่นเดียวกันกับการที่เราสังเกตเห็นว่า อ่า ส่วนต่างต่างของต้นกล้วยโดยเฉพาะบริเวณที่ อ่า ต้นกล้วยเขาเกิดมีหน่อมีหยังการเน่าเปื่อยของกาบมันแหน่ ต้นกล้วยแหน่นี่เฮ็ดให้ดินดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราก็เอาต้นกล้วยเอาส่วนต่างต่างของมันมาหั่นมาหั่นมาหั่นค่ะ อาจจะเป็นละเอียดหรือบ่ละเอียดแหน่แล้วก็นำไปใส่ตรง อ่า เหง้ามันเราค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเคมีของเรา มันจะเฮ็ดให้หน้าดินเราแข็งอยู่แล้วค่ะ ถ้าฝนตกปกติก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ถ้าสังเกตเห็นว่าถ้าฝนทิ้งช่วงนี้หน้าดินเราจะแข็งแบบโป๊กเลยเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยจะเอาต้นกล้วยนะคะ ส่วนต่างๆมาหั่นมาหั่นให้มันละเอียดแหน่ เอาไปใส่ในแปลงมันสำปะหลังของเราค่ะพี่น้อง มันจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาหน้าดินแข็งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อ่า มื้อนี้ก็อยากให้ อยากให้พี่น้องนะคะรู้จักวัชพืชต้นนี้เนาะ หลายคนก็สิรู้จักแล้วค่ะ มันชื่อว่าต้นสาบแร้งสาบกาค่ะพี่น้อง มันเป็นพืชสมุนไพรที่ขึ้นตาม เอ่อ สาบแร้งสาบกาขึ้นตามที่ต่างๆค่ะ แต่ข้อดีของมันพี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะ ต้นนี้เขาจะใส่ปุ๋ยในการเจริญเติบโตน้อย แทบจะบ่เป็นปัญหากับต้นมันของเราเลยค่ะ เมื่อเขา เอ่อ เติบโตเต็มที่แล้ว เขาจะเน่าลงเองตามธรรมชาติและบริเวณที่เขาเกิดค่ะพี่น้อง ให้สังเกตว่า อ่า มันมีไส้เดือนฝอยเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเขาช่วยในเรื่องของ อ่า การปรับสภาพดินไปนำค่ะพี่น้อง ดีเด้ออย่าทิ้งเด้อ อ่า นะคะ อันนี้ก็อยากให้ ถ้าว่ามันหลายแล้วบ่สบายใจเนาะว่ามันจะไปแย่งอาหารก็ถอนทิ้งแหน่ แต่ว่าอย่าเอาไปทิ้งหมดค่ะ เพราะว่ามันช่วยรักษาหน้าดินของเราได้ เหมือนที่โบราณเพิ่นว่า ดินดีเพราะหญ้าปก ป่ารกเพราะเสือยังค่ะพี่น้อง จั่งใดคำโบราณเพิ่นก็เป็นจริงอยู่เสมอเนาะพี่น้องค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่เด้อ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้นำแหน่ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ